สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องวินนี่ ก็คือใครยังไม่รู้จักนะคะ วินนี่เป็นหมาโกลเด้นของเรานั่นเอง เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของบ้านเรานะคะ ชื่อว่าน้องวินนี่ ไหนวินนี่ทักทายกล้องเร็ว โอ้ย โอ้ยเขาจะลงแล้วเขาจะลงแล้วจะลง วันนี้จะมาบอกว่าเด็กจิ๋วปิดเทอมแล้ว เย้ คือบางคนอาจจะงงว่าทำไมมาปิดเทอมตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กจิ๋วมีปิดกีฬาสาธิตสามัคคีเป็นเหมือนแบบว่าที่โรงเรียนสาธิตต่างๆเนี่ยเขาจะมาแบบว่าแข่งกีฬากัน ซึ่งจิ๋วก็ไม่ได้แข่งหรอก แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเขาหยุดให้ทุกคนเลยแบบว่าให้แบบนักกีฬาแล้วก็ให้คนอื่นด้วยเผื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆได้หยุดเทอมแล้วก็หยุดยาวหนึ่งเดือนเลยนะคะ ดีใจมากแบบว่าเราปิดพิเศษนะแบบว่า <laughs> คนอื่นเขาไม่ได้ปิดแต่ว่าเราปิดอะไรเงี้ยก็ดีใจนะคะทุกคนเมื่อเนี่ยชวนเพื่อนไปทำเล็บเรียบร้อยแล้ว คิดจะทำเล็บคิดถึงหม่องดีเนลนะคะทุกคนนี่ปิดเทอมปุ๊บไปทำเล็บปั๊บเลยนะคะร้านพี่สายนั่นเอง
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ Imperial World ลาดพร้าวนะคะชั้น B เขาทำดีมากนะคะทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงเพื่อนหนูเนี่ยเขาทำเป็นแบบ paint เลยนะเป็นแบบดอกไม้แล้วก็ paint รูปเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยสวยมากแต่ว่าของหนูทำเป็นแค่แบบ paint โบ paint แล้วก็เนี่ย paint คัพเค้กแล้วก็แบบเนี่ยติดเพชรติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นเหมือนสีลูกแก้วแบบเคลือบๆอะไรอย่างงี้นะคะคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะเพื่อจะไปข้างนอกวันนี้เราจะไปข้างนอกนะคะวันนี้ต้องอยู่คนเดียวจะไปห้างไปทำภารกิจอันแสนยิ่งใหญ่เจาะจมูกเอ้ยยูอันนี้เวอร์เกินจะพาเด็กจิ๋วไปเจาะหูอันนี้ตื่นเต้นมากคือเขาบอกว่าเด็กจิ๋วว่ามันมีมีความคิดที่แบบอยากจะเจาะหูมาตั้งนานแล้วแต่ว่าป๊าไม่ให้ก็ไม่เชิงหรอกก็แบบว่าเหมือนแบบไม่กล้าเจาะเองด้วยแหละเพราะว่ากลัวเจ็บนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไหนๆก็ปิดเทอมแล้วเราก็เลยจะมาเจาะหูกันนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลย
ไปไปเที่ยว ห้องวุ่นวายไหมคะหมามาอยู่
หมาไม่อยู่แล้วห้องแบบห้องแบบเละเทะเลยอะแบบไม่เหมือนเดิมอีกตลอดไปแล้วนะคะ ทุกอย่างแบบจะมีกลิ่นหมาไปหมดเลยอะ
ยอมไหม
ยอมค่ะทำไมจะไม่ยอมล่ะเพื่อน้องหมาเราต้องติดกิบแล้วค่อยติดหน้ามาอีกทีใจเย็นๆนะวินนี่ตอนกลางคืนอะหรือไม่ก็ตอนเช้าอะเขาตื่นมาเล่นเลยก็ไม่รู้หนูนอนไม่ได้เลยอะป๊า
โหหนูนอนไม่ได้แล้วฟ้านะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาทาลิปกันก่อนนะคะ
วันนี้แต่งแบบว่าแต่งหน้ารับตุ้มหูใหม่เลยคะ
นี่แต่งหน้ารับตุ้มหูใหม่ค่ะ นี่ทุกคนเห็นยังกระจกที่เราทำเองนะคะแสดงนี่เราถักดอกไม้เองแล้วก็เอามาติดกระจกน่ารักไหม เสร็จแล้วเราก็จะมาลง skin skincare กันนะคะ เออใช้ของสกินคลินิกเอ้ยก่อนอื่นเราจะมาทาเจลแต้มสิวกันก่อน นี่เจลแต้มสิวชับบี้นะคะ เฮ้ย เฮ้ยไปเอาเอ้ยไปเอาอันใหม่มาเปิดเลยดีกว่า แป๊บแป๊บนึงนะคะ
มี new item เนี่ยฮะ ไก่ย่างคืออะไรคะ
มา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังไก่ย่างก็คือเวลาที่หมาเขานอนแบบแบะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเหมือนแบบเวลาโกลเด้นนอนอย่างเงี้ย อุ้ยเขาบอกว่าไม่ควร เพราะยิ่งพื้นลื่นอย่างเงี้ย พอตอนจะลุกอะเขาจะแบบตะเกียกตะเกียกตะกายอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้แบบว่าพอโตขึ้นเนี่ยแล้วติดนิสัยนี้อะมันจะทำให้มีแบบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าข้อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ไหมป๊า
ใช่ค่ะ
กระดูกข้อเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะ new item ที่เราสั่งมากันนะคะ
สั่งจากไหนคะ TikTok นะ
TikTok Shop นั่นเองนะคะ ส่งเร็วมากเลยอะเพิ่งสั่งแบบเมื่อวานเองอะเอ้ย เมื่อสองวันก่อน อันนี้เป็นอะไรอะจำไม่ได้เหมือนกัน เรามาแกะกันนะคะ
ห้ามถอยหลังนะคะเด็กจิ๋ว
นี่ค่ะ เพราะว่ามินนี่อยู่ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ กดอันนี้มา นี่มันคือ มันเป็นคอนคอนซีลเลอร์ของลากาสนี่ แต่ว่าเขาลดแบบลดเยอะมาก แล้วก็เลยรีบกดมานะคะเผื่ออันเก่าหมด นี่ก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ คอนซีลเลอร์ลากาสเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวยังไม่แกะก็ได้ใช้อันเดิมไปก่อนนะคะ คือมันสั่งเยอะเกินบางทีก็จำไม่ได้นะคะ ว่าสั่งอะไรไปบ้าง มาต่อไปวินนี่อย่าเทไม้ไม่เอาไม่เอาตาห้ามเขาเร็วค่ะ
ห้ามยังไงดีวินนี่ไม่ วินนี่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 วินนี่นี่นี่
หลอกแล้วเขาเอาผ้าเอาผ้าเหลืองผ้าเหลืองมาเล่นนะคะ
วินนี่นี่แล้ววินนี่
อ๋อ นี่มันคือเจลแต้มสิวชับบี้ อีกแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน สีชมพูรสใบเอสีสิว เอ้ย สีเขียวเอ่มรักษาสิวนะคะ วินนี่ไปไหนแล้วอะอ๋อทุกคนเห็นวินนี่ไหมคะ ป๊าป๊าอยู่นู่น เออ
วินนี่นี่วินนี่วินนี่
เออวินนี่วินนี่อย่าลูก
วินนี่ไม่เอาวินนี่วินนี่
มันไปขุดพื้นเต็มเลยอะป๊า
วินนี่นี่วินนี่นี่ วินนี่นี่
ตอนนี้นะคะ แบบทุกอย่างในการใช้ชีวิตเรามันจะวุ่นวายขึ้นเป็นสองเท่า เพราะว่าวินนี่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรดีแล้ว มา ต่อไปเราก็จะลงสกินคลินิกกันนะคะแป๊บนึงนะคะ ฮาย ป๊าเอาผ้าเหลืองมาเล่นกับเขาสิ
นี่เล่นอยู่
ให้เขาเล่นเองหรือดึงกับเขา
ดึงกับเขาแต่เขาแรงเยอะมากนะ
อ้าว ดึงกับเขาตรงไหนเนี่ย
ดึงแล้วแพ้
<laughs> ตลก หนูดึงยังไม่แพ้เลย แต่เขาฉลาดนะ เหมือนแบบเขารู้ว่าแบบสมมติเขาอยากได้ผ้าอันนี้ใช่ไหม เขาจะไม่กัดผ้าแล้วดึงเฉยๆอะเขาจะกัดแบบตรงที่ใกล้ๆมือเราให้เราแบบตกใจแล้วปล่อยมืออย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ สมมติแย่งแล้วไม่ชนะ แต่ว่าป๊าน่าจะแบบยอมปล่อยตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
นี่เด็กจิ๋วเมื่อเช้าตอนหกโมงอ่ะเขามานั่งหน้าประตูใช่ไหม
อืมค่ะ อืม
แล้วเขาทำแบบนี้ด้วยแบบแบบแบบทำให้ป้ารู้อะว่าเขาอยากกินข้าวอะ
ฮะ
จริงๆเขาฉลาดมาก
แบลบแบลบแบลบคืออะไรอ่ะ
แล้วเขาจะบอกเราว่าอยากกินข้าวไง
แล้วเขาทำแบลบแบลบแบลบอย่างนี้เหรอ
แล้วพอเปิดประตูไปเขาจะไปนั่งอยู่ตรงหน้าจานข้าวเลย
โอ๊ยเก่งจังเลยอ่ะ แต่เหมือนเอาจริงๆอ่ะ เพิ่งแบบพอเลี้ยงหมามาหลายตัว เราเลยรู้เราเลยรู้ว่าแบบวินนี่เนี่ยถือว่าฉลาดมากใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆนะฉลาดจริงๆนะไม่ได้แบบแบบอวยยศโกลเด้นหรืออะไรเลยจ้ะคือเหมือนแบบว่าทุกๆอย่างที่เขาทำอ่ะมันเหมือนแบบ แบบทำให้เราแบบ impress ว่าแบบว้าวทำไมเขาเก่งจังอะไรเงี้ย
สามารถบวกเลขได้ด้วย
อันนี้เวอร์เกิน อ่ะต่อไป เราสกินแคร์เสร็จแล้วเราก็จะมาทาครีมกันแดดกันนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปห้าง ซึ่ง จริงๆก็ทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ ควรจะทาทุกวันอยู่แล้ว แต่ครีมกันแดดหายอะทำไงดี ช่วงนี้มีแต่ของหาย ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะคะ เจอแล้ว เราจะใช้
แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ได้หายไง
ครีม <laughs> เขาเรียกอะไรคะ
ไม่ได้หา
ไม่หา เออ อันนี้ก็จริง อันนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดของ Love Potion โอเค ขั้นตอนต่อไป เราจะมา ทำอะไรดีคะ อ๋อ ขั้นเริ่มขั้นตอนแต่งหน้าแล้วนะคะ เราจะมาลง corrector ก่อน ปารู้ไหมคะว่า corrector คืออะไร
เออ
มันหายอีกแล้วว่า
ก็นักสะสมนะ
อันนั้นมัน เอาที่สบาย เฮ้ย มันหายจริงๆนะเนี่ย มันเป็นขวดสีส้มๆมา
มันไม่หายค่ะ
อ่ะจริงๆ อันนี้มันจริงๆ อันนี้หายจริงๆ ปามาดูกัน
มันมันคืออะไรอ่ะ
มันคือ corrector แบบว่าไว้แบบกลบใต้ตาหรือแบบกลบรอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจะแบบว่าเหมือนแบบสมมติกลบใต้ตามันจะดีกว่าคอนซีลเลอร์ เพราะว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยสีอ่ะพอกลบไปมันทำให้ดูแบบเขียวๆอะค่ะ ปารู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พอใช้ corrector ที่มันสีส้มส้มพีชพีชเนี่ยมันจะทำให้แบบ
เพิ่งซื้อมาเหรอฮะ
ซื้อมันสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่น่าจะยังไม่เคยเอามาโชว์หรือเปล่า แต่ว่าทำไงดีอะมันหายไปเลยอะป๊า เพราะว่าไม่ได้ใช้มาหลายวันแล้วอะแถมอันนี้มาให้ด้วยอะ
ของยี่ห้อ
พับจิ๋ว เอือ นี่นะคะ แวะนอกเรื่องตลอดเลยไม่เป็นไร นี่พับจิ๋วราคาน่ารักมากเลยอะ มา เรามาขออนุญาตทำการหา corrector ก่อนนะคะทุกคน เรื่องใหญ่นะเนี่ย หายได้ยังไง หรือว่าหนูลืมไว้ที่ไปเข้าค่าย
อ้าวยุ่งละ แล้วไปเข้าค่ายใช้ corrector ด้วยเหรอนี่ป่ะ
ไม่อะไม่ไปเข้าค่ายหนูเอากระเป๋าเครื่องสำอางทั้งใบไปเลยไงคะ มันก็มีแทบทุกอย่าง แป๊บนึงนะ งั้นเรามาสั่งใหม่ใน TikTok Shop กันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาให้เจอก่อนสิคะ
อ้าว ไม่ เราต้องสั่ง ถ้าเราสั่งมันจะหาเจอป๊า
ฮะ
จริงๆ ทุกรอบเลย ถ้าเราอยากหาให้เจอเราต้องสั่งนะคะ สั่งใหม่ แป๊บนึง corrector ตาอย่างนี้นะคะทุกคน corrector เนี่ย อันสีส้มๆ อันริมสุดเนี่ย มันดีมาก ของ Beauty Lab จริงๆด้วย เนี่ยปั๊มมาดูปั๊มมาดู ไซส์ประมาณเนี้ย
อืม
ไม่เป็นไรเราสั่งไว้กัน
สั่งปุ๊บเจอปั๊บแล้วก็ไปยกเลิกออเดอร์
เนี่ยมันชื่อว่า Peach Corrector นะคะ อืม มาสั่งกัน สั่งเรียบร้อยแล้ว มาเรามาแต่งหน้ากันต่อดีกว่างั้นวันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เราลงแค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวดีกว่า นี่คอนซีลเลอร์ลากาเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ กบใต้ตาก็ได้นิดนึง ตลกอะ ทำไมดีนะ ตลกอะ จะมาเกลี่ยกันนะคะทุกคน เจอยังปะ
สั่งแล้วยังฮะ
แป๊บนึงขออนุญาต แค่หน้าขาวแล้วนะคะทุกคน ว้ายขาวเวอร์มาก เพราะว่าใต้ตามันขาว มา ต่อไปเราก็จะมาลง blush กันนะคะ อันนี้เป็นของลากาสอีกแล้ว นี่อันนี้เป็น เบอร์อะไรอะ Barbie in Love อันนี้เป็นแบบสีชมพูนะคะ จริงๆเรามีใครตด
ก็พูดตลาด
อ๋อปลาเลยเก้าอี้ จริงๆมีเบอร์นี้ด้วยเป็นสีนี้ด้วย สีแบบออกเขาเรียกอะไรอะ เนี่ย Bubbly Face เนี่ย เป็นแบบม่วงๆ แล้วก็มีแบบที่มันออกชมพูชมพูด้วยนะคะ มีสองสี วันนี้เราใช้สีอะไรดี วันนี้เราใช้สีชมพูแล้วกัน นี่ค่ะ เราก็จะใช้นิดเดียวพอ แปะโป๊ะไปนิดนึง แล้วก็แปะโป๊ะไป แปะโป๊ะ แปะโป๊ะ แล้วก็จะใช้นิ้วตบๆๆเกลี่ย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 ไปนะคะ ไว้น่ารักมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ อ้าว เนี่ยแปรงก็หาย เอานี่นี่ มันก็จะปรี๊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  นี่มันก็จะได้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ทะเลอ่ะ อันนี้ที่แดงคือเพราะถูแรง <laughs> ไม่ใช่บลัช ละเล่น ในกล้องมันดูไม่เหมือนในของจริงอะทำไงดีอะ เนี่ยจริงๆแล้วของจริงมันไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ เราก็จะมาลงบลัชอีกแล้ว แต่ว่าเป็นของกาล่า นี่เบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคน มันจะอันนี้มันจะออกแดงๆหน่อย อันนี้มันจะเราจะใช้นิดเดียวนะคะ เราจะใช้แบบแต้มตรงนี้แบบ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  จมูกนิดหน่อย แล้วก็ จริงๆอันนี้ดีมากเลยนะ ข้างใต้เขามีแบบบลัชแปรงมาให้อยู่แล้วอะดีมากเลยอะแต่ว่าเราจะใช้อันนี้กันนะคะ วินนี่อยู่ไหนลูก
เขานอนอยู่
หลับไหมอะ
นอน
วินนี่หลับแล้วนะคะ ชเวบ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  มาเสร็จแล้วเราก็จะมาลง อ๋อเราจะมาทำตากันนะคะทุกคน นี่แล้วก็อุ้ย แล้วก็จะใช้ palette ของ โอ ดี วี โอ นะคะ ใช่ไหม เออ ถูกต้อง โอ ดี วี โอ นะคะ และเบอร์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ดีมาก มา แล้วก็จะ ใช้แปรงนะคะ แล้วก็จะใช้สีอ่อนที่สุดในนี้นะคะ ลง ทั่วๆ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตมันไม่เห็นอะ แล้วก็จะใช้สีที่เข้มรองลงมานะคะ ทา หลังตาแล้วก็ลงมานิดนึง แล้วก็จะได้ความชมพู อืม ในกล้องไม่เห็นนะ แต่จริงๆมันชมพูนิดนึงนะทุกคน แล้วก็จะได้ความชมพูที่แบบว่าไม่ชมพูมาก แต่กำลังชมพูพอดีนะคะ เพราะวันนี้เราจะไม่อยากอยากชมพูมาก มันเป็นลุคแบบ everyday look นะคะ <coughs> ต่อไป เราจะมาเขียนหางตากันนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่อยากกรีดอายไลเนอร์เพราะว่ากรีดไม่เป็นนะคะ เราจะใช้ palette ตา Canmake นะคะ นี่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้ดีมาก เราจะใช้แปรงที่เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ ใช้ด้านที่เล็กกว่าเนี่ย สีที่เข้มที่สุดนะคะ ปื๊ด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 อย่างนี้แล้วเราก็มากรีดหางตากัน แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่แบบว่า ต้องลุ้นนิดนึงนะคะ บางวันมันก็แบบ สวยเลย บางวันก็ไม่สวย เนี่ยมันจะแบบหนาๆหน่อย แต่ว่ามันจะ เดี๋ยวมันจะได้เองนะคะ นี่เห็นไหมมันจะแบบว่า แป๊บนึงนะคะทุกคน เอ้ยเนี่ยด้านนี้สวย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบมีหางตาอ๋อน่ารักมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาลง อันนี้กันใหม่ด้านล่าง
เก็บป้าเก็บตุ๊กตาอยู่ป่ะป้าเกือบเก็บนี่ไปแล้วอ่ะ นี่
อยู่วินี่นะ
อืม
นี่เขานอนหลับน่ารักมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวให้ดู น่ารักที่สุดเลยอ่ะเปลี่ยนท่านอนแล้วอะเมื่อกี้เขานอนแบบ นอนหงายอะมาทำการ ไฮไลท์กัน แล้วก็จะใช้ไฮไลท์ของ Canmake นะคะ นี่อันนี้ คือแบบว่า Canmake ดีจริงๆนะคะทุกคน ยอมรับ เราชอบ Canmake มากๆ นี่ อันนี้คือแบบว่าไฮไลท์แล้วจึ้งมาก อันนี้ดูนะ ดูนะคะทุกคน ทับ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  นี่นะ โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดนิดเดียว น่า คือมันพุ่งมากนะคะทุกคน ไฮไลท์นี้ดีจริง แล้วเราก็จะเอามาแต้มหัวตานิดหน่อย ใต้ตานิดหน่อย เพราะพอมีเล็บแล้วมันทำยากอะ <laughs> นี่ประมาณนี้โหจมูกพุ่งมาก คือไม่ต้อง contour ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ใช้แค่ไฮไลท์ คือมันพุ่งอยู่มากๆ มาเสร็จแล้วเราก็จะมา ทางทาแป้งกันนะคะ เฮ้ยมันหายไปไหนหมดเลยอ่ะป๊าเดี๋ยวว่ามันอยู่ในกระเป๋าหนู เมื่อวานขออนุญาตไปเอาแป๊บนึงนะคะ เมื่อวานใช้กระเป๋าใบไหนอ่ะ เราจะมาลองลิปมันต่อกันนะคะ คือคนปากแห้งมากอะแบบว่า ต้องแบบพกลิปมันติดตัวไว้นะคะ ไม่งั้นปากมันแห้ง ระหว่างเรารอ ป๊าป๊าไปหยิบกระเป๋าให้เรานะคะ แล้วก็จะมา เก็บของดีกว่า มันรกมากนะคะทุกคนตอนนี้ไม่อยากจะโชว์โต๊ะเลย ขอบคุณสำหรับกระเป๋านะคะ ทุกคนกระเป๋าเรามาแล้ว นี่นะคะมีแป้ง Canmake นะคะ แล้วก็ อุ้ย แป้งซาสิ นี่ แป้งเขียวอันนี้ใช้ดีมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะมาใช้แป้งแคนเมดกันนะคะ มากระแบบลงมานะคะทุกคน คืออันนี้ดีจริงนะดูนะ ใช้จนหมดแล้วอะเป็นรูโหวแล้ว ว่าจะซื้อมาเติมใหม่อยู่นะคะ มันสามารถซื้อแบบ refill ได้นะทุกคน แบบไม่ต้องซื้อทั้งตลับอะมันจะถูกกว่า โป๊ะ โป๊ะ โอ้โห แป๊บนึงค่ะ ที่ติดไปก็คือมันร่วงมาหมดแล้ว ผมน้องมา คือตอนนี้ผมน้องมันเป็นแบบว่า เอิ่ม ความยาวระยะที่แทงตาพอดีนะคะ มันก็จะมีความลำบากในการใช้ชีวิตนิดนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำอะไรต่อดีลงลิป ลิป ลิป ของ for you two อันนี้นะคะ ลิป นี่ Serum Tint Oil for you two นะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างลอกแล้ว อันนี้ใช้มานานมากแล้วนะคะทุกคนยังไม่หมดเลย คือมันดีมาก นี่เราจะมาทาให้ดูกันนะคะ นี่น่ารักมาก เสร็จแล้วนะคะ เออแต่แก้มมันไม่ มัน ในกล้องมันไม่เห็นเลยอะแต่จริงๆแล้วแก้มมันแบบแดงๆส้มๆนะคะ มองชีวิตจริง เสร็จแล้ว finish look ของเรา แป๊บนึงนะคะ เราจะมา ชวบ ว้ายตายแล้ว คือวันนี้แบบพูดไปด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเหมือนแบบแต่งนานกว่าปกตินะคะ เออตายแล้วตายแล้วนึงนะคะ แล้วเราก็ไม่เอาหน้ามาแล้วช่างมัน เสร็จแล้วนะคะ finish look ของเราในวันนี้ แล้วก็วินนี่ได้รอเราจนหลับไปแล้วนะคะ เฮ้ยนานจริงๆเลยการแต่งหน้าของพี่พริมใช่ไหมวินนี่ลูก มาก็ finish look ของเรามีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปห้างแล้วก็ไปเจาะหูกัน เดี๋ยวทุกคนเราจะต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเจาะหูเสร็จแล้วออกมามันจะเป็นยังไงบ้าง รอดูกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย